ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่เซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์เราไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันเกิดของป๋ายงนะครับ ทีนี้ เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราก็ไม่ได้มากันครบ เพราะว่าไม่รู้ แต่ว่าเอาเท่าที่มาก็แล้วกันครับ ถือว่าน้อมจิตน้อมใจจากสมาชิกชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพวังคำชัยของเรา ถือว่าที่มานี้เป็นตัวแทนนะครับอวยพรวันเกิดให้กับป๋ายงนะครับ ผู้เป็นอันที่รักของพวกเราทุกคน ขอให้ท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำกิจการใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับ จากใจของสมาชิกชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพทุกท่านครับ
ครับ Happy Birthday ป๋า Happy Birthday ครับผมครับครับ
อ้าว Happy Birthday ครับอ้าวร้องเพลงหน่อย
ครับ
Happy birthday to you
Happy birthday Happy
Happy birthday to you
Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy
ปาย
to you
เย้
เอาเดินมาเดินมาครับเดินมาครับเดินมาอ่าเดิน
ครับ
อ่ะชนชน
มา ชัยโยชัยโย
ครับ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 
ครับครับครับขอให้เป็นมิ่งขวัญของลูกๆหลานๆนะไปโดนๆนะ
ครับ ครับ
ให้เป็น
พรใดที่ให้มากับผมมื้อนี้ก็ขอให้ย้อนคืนสนองของให้ย้อนคืนสนองทุกคนเด้อใน
ครับสาธุสาธุขอให้ป๋าโดนขอให้ป๋า
ชมรมวังสามหมอของเฮา แล้วก็ให้ครอบครัวอยู่ดีมีแรงให้ทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยคือกันนั่นล่ะ
ให้ชื่อเลขนั่นแม่ปะ
ครับครับ
สาธุ
โอเคขอบคุณครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ